เอาเรือมาให้เขาเช็คมาล้างคาบู ก็มาใช้เราเปลี่ยน ล้างคาบูรถ ATV อีก แต่เรายังขี่ไม่ได้เราต้องทำรถให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยลงไปขี่ อุ้ยมีเรือไบเลนด้วย ไม่เคยทำงานหนักไงมือบาง โอ้ย โอ้โหนี่อัดคลิปหมด วันนี้ Ride with Pro นะครับ EP พิเศษอีกแล้ววันนี้เราพักเรื่องของการขี่รถไว้1ครั้งนะครับวันนี้เรา จะลงน้ำไปทำอะไรพูดถึงเรือลำนี้นิดหนึ่ง951 XP ลำนี้นะครับคือจริงๆแล้วมันเป็นเรือที่มีประวัติพอสมควรนะครับเมื่อสักประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ยเคยผมเองตัวเองเนี่ยเคยขี่เรือลำนี้ แข่งนะครับที่ท่านหนึ่งมาชวนไปแข่งไหมสนใจไหมก็ไปลองดูนะครับซ้อม2ครั้งแล้วก็ไปแข่งเลยครั้งนั้นไปแข่ง2วันนะครับ4 moto เช้า1 moto บ่าย1 moto 2วันนะครับโต้หนึ่งประมาณ10รอบก็ขี่จบทุกรอบไม่ตกเรือนะครับแต่ว่าอันดับก็อยู่ท้ายๆนะครับเป็นการขี่เรือครั้งแรกแต่ก็นานมากนะครับพอแข่งเสร็จก็ห่างหายกันไปนะครับต่างคนต่างแยกย้ายเรือก็กลับไปอยู่กับเจ้าของนะครับเกือบ10 ปีนะครับอยู่ดีๆพี่ที่ดูแลเรือเขาก็โทรมาถามว่าจะเอาไหมเรือลำเนี้ยพี่เขาไม่ได้ใช้เลยจะเอากลับมาเก็บไว้ไหมก็เลยคุยกันนะครับคุยกันก็เลยตกลงปรงใจได้กลับมาเป็นเจ้าของนะครับเป็นเนื้อคู่กันอยู่นะครับ อันนี้เป็น Sea-Doo 951 XP นะครับ ทำไมเราถึงต้องไปลงน้ำวันนี้ เรือลำนี้มีประวัตินะครับสติกเกอร์ที่ติดเรือยังอยู่เลยครับตอนที่แข่ง เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะไปให้ใคร service ไปให้ใครทำแล้วเราไปที่ไหนกันครับ เราเกือบถึงที่หมายแล้ว ขับรถมาประมาณ2ชั่วโมงนะครับจากพัทยา เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะมาหาใครนะครับให้ทำเรือให้เรา เปิดแล้วเปิดแล้ว เช็คเลยนะพี่น้อย พี่น้อยลองไปเทสแล้วตอนนี้ คาบูมีปัญหา กำลังล้างอยู่ เดี๋ยวรอเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกทีนะครับ เอาเรือมาให้เขาเช็คมาล้างคาบู ก็มาใช้เราเปลี่ยน ล้างคาบูรถ ATV อีก ให้คนทำเรือแล้ว อันนี้ล้างเบื้องต้นมาแล้วทีหนึ่ง เนี่ยเขาใช้สวิตช์อันนี้แทนนะ อุ้ยติดเครื่องได้ด้วย แต่เรายังขี่ไม่ได้เราต้องทำรถให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยลงไปขี่ ท้าขี่เรือด้วยนะครับ
ครับต้องเจอกันหน่อยแล้วครับ
มาเลยครับ อยากปะทะครับล้างขบูเสร็จแล้วไปเล่นเรือแล้ว เล่นเรือแล้ว ไม่เคยทำงานหนักไงมือบาง โอ้ย โอ้โหนี่อัดคลิป โอเค Ride with Pro วันนี้มืดแล้วครับ นี่ก็ขอบคุณพี่น้อยนะครับ ประดิษฐ์บุรีนะครับก็มาดูแลเรือให้เรา นี้ลุง เจ้าของบ้านนะครับ ก็มาขี่กับเราด้วย มืดๆหน่อย ครับ ก็เดี๋ยว ข้างหน้ามีอะไรเดี๋ยว มีอะไรเล่น เราไปหาของเล่นกันอีกนะครับ ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ